ขอเจริญพร ท่านผู้อำนวยการภนิดานพชำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน คณะคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกๆคน วันนี้ก็จะขอพูดธรรมะประจำเดือนตุลาคม ให้กับลูกๆนักเรียนและก็ท่านทั้งหลายได้รับฟัง คลิปนี้แสงสว่างอาจจะน้อยไปหน่อยหนึ่ง แต่ยังมีบทบาลีที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่าง ใดๆที่เสมอด้วยแสงสว่างคือปัญญานั้นย่อมไม่มี วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องความซื่อสัตย์ให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟัง ก็ขอหยิบยกเอานิทานมาเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ก็ยังมีกวางอยู่ตัวหนึ่ง เที่ยวหากินอยู่ในป่า และก็ถูกพระราชาพระองค์หนึ่งจับได้ พระราชาก็เตรียมที่จะฆ่ากวางตัวนั้นเพื่อทำเป็นอาหาร เจ้ากวางตัวนั้นก็อ้อนวอนพระราชาว่า ตนเองนั้นยังมีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าชรา ถ้าตนเองถูกฆ่าแล้วพ่อแม่ของตนเองก็จะลำบาก ขอให้พระราชาได้ไว้ชีวิตด้วย พระราชาก็ไม่ยินยอม เจ้ากวางตัวนั้นจึงอ้อนวอนอีกว่าถ้าอย่างนั้น ก็ขอให้ตนเองนั้น ได้ไปอำลาพ่อแม่ก่อนที่จะตาย เสียให้เรียบร้อยก่อน พระราชาก็ยังไม่ยินยอม เพราะเกรงว่าเมื่อปล่อยเจ้ากวางไปแล้ว เจ้ากวางก็จะไม่กลับมา เจ้ากวางตัวนั้นจึงให้คำสัตย์กับพระราชาว่า ถ้าพระราชาปล่อยตนเองไป เมื่อตนเองได้อำลาพ่อแม่แล้ว ก็จะขอให้คำสัตย์ว่าตนเองนั้นก็จะกลับมาหาพระราชาอย่างแน่นอน พระราชาได้ยินดังนั้นจึงยินยอมให้เจ้ากวางนั้นกลับไปอำลาพ่อแม่ แต่ก็ยังไม่เชื่อว่าเจ้ากวางนั้นจะกลับมา แล้วก็คอยท่าอยู่ เจ้ากวางเมื่อกลับไปแล้วได้พบพ่อพบแม่ ก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้พ่อแม่ได้ฟัง พร้อมกับหาอาหารต่างๆให้พ่อแม่นั้นได้กิน อิ่มหนำสำราญ พ่อแม่จึงบอกกับลูก บอกว่า เมื่อลูกมาแล้วก็อย่ากลับไปเลย ถ้ากลับไปก็ต้องตายอย่างแน่นอน เจ้ากวางจึงพูดกับพ่อกับแม่ว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นก็เท่ากับว่าลูกนั้นไม่มีความซื่อสัตย์ คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ ถือว่าเป็นบุคคลที่ใช้ไม่ได้ ว่าแล้วเจ้ากวางก็ได้อำลาพ่อแม่ แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปหาพระราชา พระราชาเมื่อเห็นเจ้ากวางเดินมา ก็รู้สึกแปลกใจ เมื่อเจ้ากวางมาถึงจึงถามว่า ทำไมเจ้าถึงกลับมาทำไมถึงไม่หนีไป เจ้ากวางก็บอกว่า เราได้ให้คำสัตย์กับท่านไว้แล้วว่าเราจะกลับมาเราจะไม่ยอมผิดคำสัตย์เป็นอันขาด ถึงแม้ว่าเราจะตายด้วยน้ำมือของท่านชีวิตของเราจะมอดมลายไปเราก็จะไม่ยอมเสียความซื่อสัตย์เป็นอันขาด พระราชาได้ยินดังนั้นก็รู้สึก มีเมตตารู้สึกศรัทธารู้สึกยกย่องสรรเสริญในความซื่อสัตย์ของเจ้ากวาง มีจิตใจที่โอนอ่อน จึงไว้ชีวิตเจ้ากวางพร้อมกับยกย่องสรรเสริญเจ้ากวางตัวนั้น พร้อมกับประกาศรับสั่งไปว่า ในป่าแห่งนี้ห้ามไม่ให้บุคคลใดมาทำอันตรายสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ฉะนั้น จึงสรุปได้ว่า เมื่อไรก็ตามที่เรามีความซื่อสัตย์เราก็จะได้รับความยกย่องได้รับประโยชน์ต่างๆอื่นๆอีกมากมายที่จะตามมา เหมือนกับบทบาลีที่ว่า สัจจังเวอมตะวาจา ถ้าทำพูดสิ่งใดใจถือสัตย์ ประจักษ์ชัดคนศรัทธาพาสรรเสริญ ถึงสิ้นทรัพย์อับจนคนไม่เมิน จงสรรเสริญความซื่อสัตย์หัดทำจริง ฉะนั้น จึงขอฝากให้กับลูกๆนักเรียน ทุกคนได้เข้าใจว่าการที่เรานั้นจะอยู่ร่วมกันในสังคม เราต้องมีความซื่อสัตย์ เป็นสำคัญถ้าเรามีความซื่อสัตย์แล้วการอยู่ร่วมกันในสังคมของเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสงบร่มเย็นได้ จึงขอฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายขอเจริญพร